สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งแนวแรงมื้อนี้พี่น้องได้แกงอ่อมพี่น้อง อ่อมเครื่องในไก่ใส่ มากไส้ใส่ผัก ซีพี่น้อง ผักซีลาว ตามด้วยตำลึงพี่น้อง ใส่มะเขือ อ่อมรวมมิตรพี่น้อง เอาแล้วก็เทลงเลยบาทนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อครับ อันแรกก็ใส่นั่นลงไปก่อนพี่น้องใส่ พวกบวบใส่มักไส้ ลงไปก่อนหรือว่ามะระขี้นกเนาะ ตามด้วยจองขนแบบนี้ จองขน เอาพี่น้อง พี่น้องมือโอ้ย ตามด้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องมาเด้อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับ พี่น้องบ้านนี้เพิ่น หลังจากว่าไส้มันอย่างสุกแล้วเพิ่นก็จะใส่ผักลงไปเด้อพี่น้องบ้านนี้ป้าพี่น้อง เดือดบัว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 เลยตามลูกโดดพี่น้องพุ่นน่ะ ยำเข้าไปนี่น้ำตาแจกเงาเลยเพิ่นว่า ปีนขึ้นมาปีนเอาผักลงพี่น้องวันนี้อ้อมผักลงมันเนี่ย หอมกินผักซีลาวพี่น้อง คิดฮอดข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่งฮ้อนๆมื้อนี้เมนูมื้อนี้ สุดยอดพี่น้องแซ่บๆคุณพี่น้องให้พี่น้องมือใกล้ก่อนดู พี่น้อง ฟังเสียงหม้อเดือดเด้อ มาเด้อพี่น้องกินแนวแรงน้ำเฮาเด้อ แซ่บๆน้ำกันบาดนี่ ผักนี่เฮาบ่ต้องอ้อมเปื่อยหลายเดี๋ยวมันสิบ่กรอบบ่แซ่บพี่น้อง ทำนี้พอดีเฮาปิดไฟแล้วก็ตักใส่จานรถพี่น้อง อืม หายตัวตัวพี่น้อง สดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง น้ำก็บ่หลายปานใดพอดีกินพี่น้องให้พี่น้องมือใกล้ลูกโอ้ย น่ากินทุกจานน่ากินทุกตอนพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ตักใส่จานแล้วเรียบร้อยครับก็พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องวันนี้ ไป พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินพี่น้องมา เอาแนวแรงนำกันเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ วันนี้จะได้ขออนุญาตบัดคำไปกินกันเด้อพี่น้อง ลากเก้าอี้มาแล้วพี่น้อง มารอตอนนี้เขาก็รอข้าวเหนียวฮ้อนๆมาแล้วเขาก็จะกินเนาะพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้ อันนี้ก็ได้ แกงอ่อมอันนี้แกงหวายอ่อมไส้แมงจิ้งหรีดพี่น้อง อันนี้ เพื่อนบ้านเพิ่น แบ่งมาให้พี่น้องอันนึงอันนี้ครับแกงอ่อมเฮา บ้านใกล้กันเฮือนใกล้กันพี่น้องแบ่งสู้กันกิน ไอ้อย่างก็แบ่งสู้กันกินเนาะพี่น้องเนาะเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้าไปกดไลค์กดติดตามพี่น้อง ขออนุญาตไปกินข้าวแลงก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปนึงนะพี่น้องเด้อ ติดตามกันต่อไป คลิปนี้ก็ไปก่อนนะพี่น้องเด้อไปกินข้าวก่อนสบายดี